ดีจ้าสะใภ้ฝรั่งเศส by เมียฝรั่งชนบท พาเพื่อนๆมาชมวิธีถนอมอาหารค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นลูกราสเบอร์รี่นะคะ หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า framboise ค่ะ ข้างล่างค่ะเป็นที่กรองเม็ดแล้วนะคะเพื่อนจ๋าเป็นแยมผลไม้จ้ะ แยมผลไม้ framboise ค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนข้างบนก็จะเป็นพร้อมเมล็ดนะจ๊ะ ไม่ได้เอาเมล็ดออกเนาะ ข้างล่างนี้กรองเมล็ดออกแล้วค่ะเพื่อนจ๋า บางคนก็ชอบแบบกรองเมล็ดออกนะคะ ก็เลยทำสองแบบเลยจ้ะเพื่อนจ๋า เพราะว่า framboise เราเยอะมากค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยเอามาทำแยมผลไม้เก็บไว้กินนานๆค่ะ และนี่ค่ะ ขอเสนอ นี่ค่ะ กระเทียมจ้ะ กระเทียมเจียวค่ะเพื่อนๆจ๋า เนื่องจากว่าเราปลูกกระเทียมเองนะคะ แล้วเราก็ใช้กระเทียมเจียวอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับเราใช้กระเทียมดองอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอากระเทียมนะคะ มาเจียวใส่ขวดเนาะ ได้เห็นสวยงามแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็เอากระเทียมมาดองด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า มีหลายรูปแบบค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ ข้างหน้าเป็นกระเทียมเจียวค่ะ ตรงนี้เป็นกระเทียมดองค่ะ แถวที่สองเนาะ ขวดใหญ่หน่อยนึงค่ะ นี่ก็เป็นกระเทียมดองหมดเลยจ้ะ แถวที่สองนี่ขวดเล็กนิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่าดองแบบไม่แกะเปลือกเนาะ ส่วนแถวสุดท้ายนะจ๊ะ เป็นกระเทียมดองแบบแกะเปลือกค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ เนื่องจากเราใช้กระเทียมอยู่แล้วนะคะ กระเทียมดองเนาะ กระเทียมเจียวเราก็ใช้อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยเอามาต่อยอดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นแยมผลไม้จ้ะ จากราสเบอร์รี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เอามาใส่ขวดไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมเจียว แยมผลไม้ค่ะ คลิปนี้ลาไปด้วยภาพ การวิธีถนอมอาหารค่ะเพื่อนๆจ๋าของสะใภ้ฝรั่งเศส by เมียฝรั่งชนบท ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้า